สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและก็เพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อมาพอกันอีกแล้วทางช่องเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำด้วยครับเด้อผู้ใดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้มื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อมาอยู่ทางบ้าน ยายรถเนาะ
บ้านยายรถครับ
บ้านหนองกุงเนาะ
บ้านน้องกุ้ง
มาส่งมั่นมักเย็ดเพิ่นพี่น้องรอบที่สอง
รอบสองครับ
มากับสาธิตตาสูงพี่น้องมาสวัสดีพี่น้องก่อน
ครับสวัสดีครับ
เออ
พ่อแม่น้อง ผมไม่สาธิตตัดถุงนะครับเด้อ
มื่นตาเด้ออันเบ้านั่น
มือนี่ว่าถือ
น่าหยัง
มาส่งมัน
ส่วนมากมาดี
มันมาดิเพื่อนครับ
อืม
รอบสองครับ
เนาะ ส่งอันอันมั่นมั่นมักเยกพี่น้อง
แก่พระเอกแก่วินเมียว่าอะไรทั้งว่า
บ้านยายรถพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
โอ้ ว่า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 
นี่พี่น้องมาฮอดพอดี
มาแล้ว
<laughs> นี่พี่น้อง สาธิตพามาส่งหญ้ายายรถเนาะยายรถ
จ้า
เป็นไหนเกี่ยวเขาละไป
หมดแล้วเนาะ
ยังมาเกี่ยวเนาะ
เออ
หญ้าขึ้นบ่หญ้า
ขึ้นเนาะ
หญ้า
ใส่ปุ๋ยอยู่
กำลังขึ้นเนาะ
ขังแล้วมา
นี่พี่น้อง
ขังหมาไว้แล้วบ่
ขังหมาไว้ละไป
ขังแล้วครับขังแล้ว
เออมันบ่ขังไล่บักสาธิตเด้
เออขังแล้วหัวจักอยู่เตรียมการไว้ให้เพิ่นเรียบร้อยตัวเดียวมันพิการมันเจ็บขาดอกมันเป็นหยัง
เนาะเตรียมการไว้ อืมเนาะ
ตัวนี้
โอ้เสาก็มาเตรียมเรียบร้อยแล้วเนาะ
เอาเอามาสามสี่สิบต้นแล้วเนี่ยพอ
นี่พี่น้อง โอ้เสาเพิ่นเตรียมการ
เอาเบิ่งดูพิจารณาให้เนี่ย
เตรียมการเฮ็ดฟาร์มใหญ่พี่น้อง
เออเป็นจังไหน นั่นแหละล่ะ
เสาก็สั่งมาแล้ว
เออ เป็นจังไหนแต่อยากอยากหูอยากเห็นอยากเป็นเฮียนน้ำเพิ่นนั่นล่ะ
โอ้ เนาะ นี่พี่น้อง
เออ
บ่เสามาตนาเนาะ
เออเอามาแต่พูดละพอ
อืม นี่พี่น้องมาเบิ่งเสาเพิ่น
พอดี
เตรียมการไว้
แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นเอาบุญอยู่มื้อนี้
บ่
เออครับเพิ่นอันเดี๋ยวเอาจากบุญแล้วเพิ่นก็จังสิลงมาพวกทางเพิ่น
โอ้มีงานบ่
ครับผมบุญบ้านเฮานี่ล่ะ
บุญบ้านเฮาเนาะ
เออบุญวัดป่า
วัดป่าพี่น้อง
อ่า จังว่า
กล้วยก็ทันได้ออกคอกอยู่
บ่
ออกยามใดล่ะ
เว้ยบ่มีเวลาเลยพ่อ
บ่มีเวลาออกเนาะ
ครับผม บ่มีเวลา
สวงัวช่วงนี้ก็อึดหญ้าเนาะ
ว่าอยู่เบิดเลย
อึดหญ้าบ่มีหญ้าเด้งัว
เฟี้ยงก็เบิดแม่เฟี้ยงเขาก็บ่ขายให้แม่
โอ้ยรออีกเป็นเดือนพุ่นเด้เนาะ
มันบ่มีแม่
นี่พี่น้อง
แต่ว่าห้อยลุยหญ้าอยู่น้ำหมู่นั่นแล้ว
อืม
หญ้าอยู่ชุ่มอยู่โคกให้อยู่โคก
โอ้ไม่ไม่อมาตนาเจ้าของ
จังว่าสิเอามาตั้งไว้นี่ล่ะ
ไม่มาตนาเจ้าของพี่น้อง
เป็นยังไงพระเอกเขาสาธิตเป็นตะคือบ่
ไม่จิกโอ้คักเลยไม่ล่ำบางใหญ่
ครับผม
ครับไม่คิด
เสาไม่จิก
บ่มีเด้คันบ่แต่อยู่ผู้เล็กยังบ่มีเด้เดี๋ยวนี้ไม่ซุ่มซ้ำนี่ก็ได้อัน
จักตัว ไม่ติ สถานที่ก็ปรับเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
อืมเฮ็ดเต็มเบิดโน่นนี่บ่
นี่แหละผม สิเฮ็ดเบิดนี่นี่
โอ้เฮ็ด
ผมสิเอาเบิดเนี่ย
เฮ็ดไปส่งเหล้าบ่
มันจะเป็นแบบว่าสองท่อนเด้พ่อ
โอ้เฮ็ดแบบฟาร์มใหญ่โลด
ฟาร์มเลยสิสิสิไป
ความนี้รู้ครับความนี้รู้
ยายาสิเฮ็ดหลังขึ้นแม่มันนี่ก้อนห่วงละสี่เมตรแถวสี่เมตรสี่เมตร
เออ โอ้ ตัวกลางนี่เฮ็ด
สิบสองเมตรไหมพ่อ
เฮ็ดเป็นช่องเล่าไว้
ครับผมสีสีแตงแม่มันก้อนกลางๆช่องกลาง
ก็ แล้วก็ต่อเทิบออกข้างๆสองทาง
ช่องกลางนี่บาดจังก็เฮ็ดปีกออก
เออเออบัดนี้ซ่องเนี่ยไว้เถอะ
ช่องช่องนี้สิเอารถสีเทสีเทคอนกรีตจุดเลย
เรียน
เฮ็ดห้างอาหารสองฝั่ง
บาดนี้สิเฮ็ดสองฝั่งคือว่ามันสิสองฝั่งของไผของมันแม่พ่อ
โอ้ดีเอาข้อมากินรถ
เด็กข้อว่าปกติให้มันอยู่ตัวไผตัวมันคอกไผคอกมันเลย
โอ้คอกไผว่านั่นก็คือกัน
ครับผมคอกนี่คือกัน
แต่ว่าทางขึ้นนี่กลางเนาะทางเขานี่ทางกลาง
ครับ ตรงกลางนี่สิเอาคอนกรีตมันลงซะและกะ
อืม
ไฟเมียดมาใส่ไว้น้ำเฮาแลน
ฟังนี่ไว้งัวฟังนี่ไว้ควาย
บ่สิเอาแต่ขั้วยอย่างเหนียวงัวผมสิไปใส่โน่นพุ่น
โอ้งัวพุ่นโอ้ทีเพิ่นหลายพี่น้องพูดพุ่น
ครับผม ครับครับโน่นโน่นพุ่นสิไปใส่งัวโน่นพุ่น
โอ้ทีพุ่นก็สิเฮ็ดคอกงัวไว้แต่ว่านี่เอาไว้ควาย
ครับ อันนี้เอาควายไว้นี่
โอ้เบิดหลายตัวเด้นี่เนาะ
เอาเก็บเช้าพุ่นแล้ว
โอ้สิไล่เสียมาเป็นเศร้าพุ่น
ครับผม
โอ้
เก็บพุ่นแล้ว
เมียนเมียนเมียน
อ่า
ไถห่านเฟื่องเฮาเสียไสบัดนี้
มานี่เฟี้ยงเสียวไว้นี่เสียก้อนนี่เฟี้ยง
โอ้เฟื่องต้องเอาไว้เนี่ย
เฟี้ยงเสียวอัดไว้นี่ไว้ก่อนผมว่า
อัดไว้นี่ซะก่อน
ครับสิบ่เบิดสิบ่จักสองพันอยู่บ่อยู่ในนี่
อืม เนาะ
เว้ย
แต่ว่านั่นโครงการนั่นคือเฮ็ดปีนี้
ทีเดียวนี่แล้วไหมอีกสองสามมื้อนี่ไหม
โอ้เดี๋ยวนี้นะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมางวดหน้านี่เห็นเลยเป็นรูปเป็นร่างเนาะ
บ่ ไว้ เห็นแล้วเนาะ
นี่พี่น้อง
ไว้เห็นแล้วเนาะ
จังมาเบิ่งรอบหน้าพี่น้อง
ครับผม
อืม
จะว่าให้เพิ่นเอาให้ให้เพิ่นเอาเอาไม้มาให้เบิดหมื่นสองหมื่นสามนี่ล่ะ
เพิ่นเพิ่นอืม โอ้แต่ว่าห้องนี่ความกว้างนี่
สี่คูณสี่พ่อ
สี่อันนี้ก็สี่อันนี้ก็สี่สี่สิบสองเมตร
ครับผม สามสี่สิบสองสิบสองเมตรมันสิเป็นสามแถว
สิบสองเมตร ครับครับครับ
เออผมว่าบ่บ่บ่แคบเกิน
บ่บ่แคบ
บ่แคบบ่แคบ
ไปดอกสี่สี่
บ่แคบ
บ่แคบบ่
คูณสี่เนาะ
แคบ
ร่องกลางเนี่ยรถแล่นเขาได้
ครับแล่นเลยแล้ว
ย่ำ
แม่น
เอา
อืม
ครับแม่น
รถเข้าแล่นในพุ่นล่ะ
อืม
ไม่ก็เตรียมพร้อมแล้วโค้งโค้งสางเทิงใส่เหล็กบ่
เออเตรียมเรียบร้อย เล็กครับ
โอ้เหล็กเนาะแต่เสาไม้
เออจันท่านข่าวเล็กเบิด
เหล็กเบิดเนาะ
ใส่เล็กแปรเบิดชุ่มชุ่มชุ่มโค้งถึงเอาเอาตะไม้ตัวนี้เป็นเสาเฮา
อืม แต่ว่าแบบได้มาแล้วว่าแบบ
แบบ
แบบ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 คอกนี่ไหม
แบบคอก
หรือเขาคิดเขียนไว้แล้ว
เฮาพัฒนาเองแล้ว
โอ้คิดเอา
ผมว่าสมมุติมันเป็นจังซี่เนาะ
อืม
คันเฮาล็อกหนึ่งแม่นบ่
อืม
ล็อกหนึ่งสี่เมตรสี่คูณสี่สี่คูณสี่ไปเลย
โอ้เขาคิดเอาเอง
ครับผมตีตี
บ่บ่ได้ไปซื้อแบบเขามาเนาะ
บ่
เขาบอกเขาว่าเอาอันนี้สี่เมตรความสูงเท่านี้สูงเท่านี้ก็จบเนาะ
อ่าคือว่าเฮา เฮาออกแบบเอง
ออกแบบเองเป็นวิศวกรเองเลยเนาะ
ครับผมช่วงเทิงมันจะอยู่ช่องนี้แม่นบ่
อ๋อเป็นส่งเหล้าของเทิงมันนั่น
เออบ้านนี้มันจะอยู่นี่สี่คูณสี่มันจะมาอยู่นี่แม่นบ่
อืมวันนี้ก็
แล้วก็จะเรียนใส่จันทอกจันท่านใส่เชิงใส่แล้วก็เป็นตัวของมันแล้วเฮาบ่ต้องต่อปีกออกสองข้าง
อ่า ต่อปีก
เออแม่นแม่นแม่น
อากาศก็สิถ่ายเทเองเทิงใด
ครับผม
อืมพี่น้องแบบฟาร์มมาตรฐานเขาเจ้าเนาะ
เออก็
ไทย
สีแม่นของเพิ่นแล้วแต่ว่าของเฮาไปซั่น
อืม ใครดอกเสาเฮามันเสามาตรฐานอยู่เสาไม้จิกอย่างดี
ครับ ว้ยมีแต่ไม่กิ๊กบ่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 ใครมีเด้ซุมื้อนี่
โบ้ยเบิดอะเด้
ครับบ่ใครมีเด้พ่อ
มัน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 เบิด
นี่ไม้จิกพี่น้อง
บ่มีเด้
แล้ว
อืมเออดึกๆดื่นๆก็ไปว่าซั่นไล่พ่อค้าเลยไหม
แต่ว่าเนี่ย เออห้อยไล่นี่ละ
อือห้อยไล่น่ะแล้วว่า
โอ้ยซุมื้อนี้มันนอน
บ่ รถแล่นผ่านเราไปผ่านหน้าเฮือนข่อยคู่มื้อแล้วว่าซั่นเราบ่ได้นอนจักเที่ยเด้ซั่นพ่อใหญ่อันนั้นว่าซั่นเราดูว่าซั่นโอ้ยก็ดูบ่ดูจังได
อ่า
เพิ่นว่าลูกสาวเอาขนงัวขนควายมาให้ก็สิฮอดร้อยแล้วว่าซั่น
<laughs>
ควายแม่สาวพี่น้อง แม่สาวแม่เพิ่นสูง ร้อยสี่พี่เด้อพี่น้อง นี่แม่สาวหน่อยสูงตรงยองพี่น้อง แต่ว่าแม่เพิ่นก็
หาง
ท้ายบักใหญ่หางดกพี่น้อง
หาง หางดกคือ คือแม่มัน
หางคือหางม้าเลยเนาะ
อืม
ดกปานหางม้าพี่น้อง นี่แม่นี่ก็ ชิ่งดีอยู่พี่น้อง หน้าก็งามเนาะ
หางงาม
ความสูงนี่สูงเติบเลยพี่น้องท้ายท้าย
ร้อย ร้อย
ร้อยสามพอแล้วเนาะ
เออ
ควายยังบ่ได้น้องพี่น้องน้องนี่น้องในท้องยังบ่ได้น้องนี่นี่พี่น้องท้ายมัน
มันมาแล้วแม่มัน
เออแม่มันมาได้หลายเดือนแล้วนี่
ได้เจ็ดเดือน
ควายยังบ่ได้น้อง นี่แม่เพิ่น แม่ก็งามดีอยู่พี่น้อง
หาง
หางดก ขาใหญ่เนาะนี่พี่น้อง
ขาหนึ่ง
ขาใหญ่
เล็บ เล็บ
อนาคตไกลอยู่พามาส้มพี่น้องพามาส้มส้ม
ไก่ละ
ส้มควายบ้านๆแต่ว่าเป็นควายใหญ่
คุ้ยเป็นบ้านหัน
ควายบ้านควายใหญ่ควายงามพี่น้องโครงสร้างใหญ่ แต่ว่าเป็นพันธุ์บ้านๆยังบ่ได้ถือพอพัฒนาใส่ นี่ลูกสาวเพิ่น ท้าย
ลูกสาวเป็น
ท้ายงาม
ค่าย ค่ายดี
แต่ว่าเป็นงูเป็นควายเป็นแต่สูงเนาะสาเนาะ
อืม
เพราะว่าตัวน้อยมันสูงแก้วเด้วไหมพี่น้องสูงแก้วแวว
ทุ่ง
นี่ท้ายพี่น้องท้าย
ทุ่ง บึง บึง บึงบึงขามันนี่
เบิ่งขากันแล้วเบิ่งนี่แม่เพิ่นพี่น้องแม่เพิ่นเด้นี่ แม่เพิ่นพี่น้อง แม่เพิ่น ว่าสิมาขอแบ่งเพิ่นแม่นี่แหละพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นสิให้บ่เท่านั้นล่ะ แต่เบิ่งรูปทรงมันดีอยู่ ราคาซ้ำนี่เท่าใดสาคิดว่า
บาง
สามหมื่นเนาะ
มันสามหมื่นกัน
เขาเขาได้ยินบ่ล่ะสาม
บาง
<laughs> เนาะอย่างเบิดบืนบ่เกินสี่เนาะ
เออ
นี่พี่น้อง
บาง
เพราะว่ามันบ่แม่นเพราะมันบ่มีใบมีหลอดเนาะ
แม่นครับ
มันเป็นควายบ้านๆแต่ว่าก็ซื้อเอาแนวแม่มันพี่น้อง
อืม เสือเนี่ยเนี่ยแม่มัน
นี่แม่เพิ่นใหญ่ แม่เพิ่นใหญ่แม่เพิ่นงามก็เลยว่าจะอาศัยเอาแนวแม่เพิ่น ใช่ ความสูงผมว่านี่บ่ต่ำกว่าร้อยสามสิบพี่น้อง ควายยังบ่ถึงปี
ได้แล้ว
หรือฮอดละไป
บัว
เขายังเพียงหูอยู่เนาะเขายังบ่ก่ายหูอยู่
ยังหัวเปียวคันมัน
ฮอดปีนี้มันต้องเอาได้น้องเนาะ
ฮอดเออต้องได้ได้น้องแม่
ต้องได้น้อง นี่พี่น้อง
ควายควายนั่นทีประมาณสิบเดือน สิบเดือนได้
สิบเดือนประมาณนี้เนาะ
อืม
นี่ท้ายมันพี่น้อง นี่แม่ใหญ่เพิ่น อันนี้แม่เพิ่นพี่น้องแม่เพิ่น นี่ลูกสาวเพิ่นแม่นี่ แม่ใหญ่นี่เป็นลูกสาวเพิ่น มาเปรียบเทียบแล้วแม่เพิ่นนี่ ได้ลูกมาลูกก็สูงขึ้นเนาะ
เออ
ลูกก็สูงขึ้น ลูกสาวเพิ่นนี่ก็สิสูงขึ้นคือคือได้กับแนวแม่เนาะ
เออสูง
พอมันส่งลูกพี่น้องแม่นั่น
มันสูงเนาะ
แม่เพิ่นต่ำๆตรงนี้แต่ว่าเพิ่นออกลูกดีนี่ลูกเพิ่น ลูกสาวเพิ่นพี่น้อง นี่ลูกสาวเพิ่นยังสูงยังยาวท้องก็อ่าง
กระเบื้องไง
อันนี้หลานหลานตัวนั้นเนาะสาเนาะ
หลัง
หลานพี่น้อง ผมว่ามันมันมันโครงสร้างมันได้อยู่
ได้เนาะ
ท้ายมันก็เป็นท้ายงามอยู่เนาะ
ถ่ายตัด
ท้ายบ่ขี้ลาย
เออถ่ายถ่ายถ่ายงานมั้ง
แม่เพิ่นก็เป็นควายปากใหญ่ แข้งขาใหญ่ มักพร้าว ท้องมักพร้าว
มักผ้าพนี้
มันใหญ่ เว้ย
อูน่ะ
มันปิดกินพี่น้องปิดกิน นี่เนาะพี่น้อง หน้าหน้าก็แหลมดีหน้าคมดีนี่พี่น้อง
น่าคุ้มดีอยู่
งามอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
สูงบ่
พอพอเลี้ยงอยู่พี่น้อง นี่แม่เพิ่น
บ่ต่ำกว่าร้อย
แม่เพิ่นแต่ว่าควายอยู่ในคอกพี่น้องเพิ่นบ่ได้ปล่อยไงเจ้าของเพิ่นยากอยู่ ควายอยู่บ้านหนองกุ่งพี่พี่น้อง แต่ว่าตัวนี้แม่เพิ่นเป็นตัวเถิกซะพี่น้อง
มักเถอะ
เป็นมักเถิกซะ ควายสี่ตัวพี่น้อง ก็เป็นควายพ่อเลี้ยงอยู่ พามาเบิ่งพี่น้องพามาส้มควายทั้งแฟนคลับทั้งพี่ละ ทั้งบ้านหนองกุงพี่น้อง มาส่งมันมักเพิ่นก็เลยมาเบิ่งควายเพิ่นเพิ่นบ่ได้มาเจ้าของเพิ่นบ่ได้มาดอก เพิ่นมีคอกหลายคอกผมไปส่งคอกพูนพี่น้องคอกมือตอนเอาหับมันไปลงน่ะ แต่ว่าคอกนี่บ่ได้เพิ่นบ่ได้มานำผมมาส่งมันอยู่ฝั่งนี้ ผมก็เลยแวะมาเบิ่งเจ้าของบ่อยู่ดอกพี่น้องขออนุญาต มาลักทายควายเด้อพี่น้องเด้อ แม่รถข่อยมาลักทายควายเจ้าเด้ เจ้าบ่ได้มานำแต่กี้เพิ่นพามาอยู่พี่น้อง เพราะว่ามันคนละหม่อง ไปส่งมันเล่าแล้วก็เลยกลายมาอั่น
มันก็มัน
ส่งลูกค้าฟังพี่
มันหนัก
มันละอยู่ใกล้คอกงัวเพิ่นพี่น้องก็เคยมาเบิ่งก็เลยมาเบิ่งอีกเพราะว่ามักน้ำเพิ่นอยู่ตัวหนึงนั่นน่ะ
เออ
จักเพิ่นสิขายให้บ่ขายก็บ่จักแต่ว่าสิมาญาติเอาอยู่ เอาไปเฮ็ดแนวนะสาเนาะ
แม่น
ย่างบ่ได้ตัวหนึงก็ขอให้ได้ตัวหนึงเนาะ
แม่นครับ
ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายสวัสดีครับ